สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมอาจารย์ต้อมนะครับกับสถาบัน Engfit เหมือนเดิมวันนี้เราจะไป อยู่ในช่วงเรียนไปเที่ยวไปไปเที่ยวกันที่มิวนิกนะครับในฐานะนักเรียนทุนรัฐบาลเยอรมันกันนะครับวันนี้เราเอาใจนักกฎหมายโดยเฉพาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาสอบเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการสนามจิ๋วแล้วก็สาขาอื่นๆก็ทำได้เช่นกันนะครับเราลองมาดูกันในหน้าแรกก่อนของเว็บไซต์ทุนรัฐบาลเยอรมันนะครับดูกันไปด้วยกันเลย วันนี้เราจะมาศึกษากันไปพร้อมกันนะครับ ให้ทุกคนได้มีโอกาส นอกจากสาขากฎหมายแล้วยังมีสาขาอื่นมากๆเลยนะครับ ทุนอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วชื่อทุน DAAD ของ Scholarship for Thai ในปี 2024 ที่ไปเรียนปีหน้านะครับ24 25 นะครับ วันนี้เราจะมาดูโดยเฉพาะในทุนของระดับปริญญาตรีนะครับ เราได้ปักลิงก์ไว้แล้วในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ปักที่อยู่ระหว่างนี้กดใคร subscribe และใครสนใจหลักสูตรพิชิตทุนหรือว่าหลักสูตร IELTS นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นักเรียนของผมไปเรียนต่อต่างประเทศโดยทุนรัฐบาลฟรี 100%มาเยอะแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถมาเรียนไปเที่ยวไปเหมือนกับผมแล้วก็นักเรียนของผม โดยการ และความรู้ด้วยได้ประสบการณ์ด้วยนะครับ เรามาหน้าต่อไปกันพอเราเปิดเข้าเว็บทุนใช่ไหมครับ เราจะมาดูตัวนี้ชื่อว่า Development Related Postgrad Courses นะครับ เลื่อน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 ลงมาตรงนี้เราไม่พูดรายละเอียดเนาะแต่มันจะเป็นทุนที่ครอบคลุมตั้งแต่ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายแล้วก็ทุกๆอย่างให้ เรามาเปิดในปี 2024-25 การกดคลิกเข้าไปจะเป็นสาขาทุนต่างๆ หน้านี้ก็จะเป็นโบรชัวร์ผมได้ปักลิงก์มาให้แล้วด้วยเป็นสาขาต่างๆ เยอะมากเลยเนาะเรามาดูสารบัญเล็กน้อยกันดูก่อน สาขาที่เขาเปิดให้เรียนในปีนี้เนาะเป็น Economics นะครับ Development Related Science ก็มี Engineering สำหรับนักวิศวะ Mathematics Architecture Agricultural Science Environmental Science Health Related Science Education นะครับ Law กฎหมายที่จะพูดในวันนี้เนาะแล้วก็ Media Science Political Science Informatics Natural Science Geography Forest Science แล้วก็ Social Science and Business Administration นะครับ หน้านี้ก็ผมปักไว้ให้หมดแล้วเขาจะบอกรายละเอียดสถาบันต่างๆ ไว้ให้นะครับ เยอะมากแล้วก็รายละเอียด requirement ต่างๆของเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปดูกันได้นะครับ เนาะเราเปิดให้เยอะมาก ปักไว้ให้หมดแล้ว ส่วนใครที่สนใจเตรียมตัวเอกสารเนาะเป็นทุนของ DAAD ก็เตรียมตัวมาสมัครเตรียมตัวทั้ง IELTS แล้วก็เอกสารได้ ขอ stop share กันแป๊บหนึ่งเนาะเรามาดูกันนิดนึงว่าการที่เราไปเรียนที่มิวนิกเนาะที่เยอรมันมันมีข้อดียังไงบ้างจุดเด่นแรกเลยนะครับเป็นการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทุกคนนะครับจะได้ไปอยู่ในเมืองที่มีความสุขมากแล้วก็ได้รับความประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมคุณไปเที่ยวมิวนิกหรือว่าไปอยู่ที่เบอร์ลินมาสักระยะหนึ่งโอ้โหเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก จุดเด่นที่ 2 คือการเที่ยวก็การสำรวจนะครับนักเรียนที่กำลังทำกิจกรรมแล้วก็สำรวจสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองมิวนิก ก็มีจุดเด่นสำคัญสำคัญเช่นมิทบราวนะครับประตูเบรนเดนบรูกส์นะครับศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมภูมิภาคนะครับเมืองมิวนิกมีทั้งความสำเร็จในการศึกษาและก็ความสนุกในการเดินทางด้วย ต่อมาจุดเด่นที่3นะครับเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเนาะการเรียนรู้ในเมืองมิวนิกนะครับเยอรมนีนั้นสนุกสนานแน่นอนนะครับควบคู่กับการเรียนและก็การเที่ยวเปิดโอกาสใหม่คนค่อนข้างมีอิสระเสรีมากๆเลย จุดเด่นที่ 4 คือการสร้างความทรงจำอย่างช่วงที่ ฮาโลวีนก็จะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนมาเล่นสนุกกันหรือว่าตามผับตามบาร์ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยเนาะจุดเด่นข้อที่ 5 คืออาหารและของหวานที่อร่อยมันจะแปลกไปจากทางเอเชียเนาะอย่างที่ดังๆก็แบบอย่างขาหมูเยอรมันเราลองไปกินดูแล้วก็ขนมหวานหลายๆอย่างที่นั่นก็ดัง จุดเด่นสุดท้ายก็คือว่าการเข้าร่วมประสบการณ์มิวนิกแบบนี้มันไม่เหมือนใครเนาะการที่เราจะมาเตรียมตัวเป็นนักเรียนทุนก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะทั้งคะแนน IELTS แล้วก็เอกสารทุนนะครับเราอยากให้นักเรียนมี intellectual knowledge ของเราเองนะครับสามารถติดต่อผมอาจารย์ต้อมของสถาบัน Engfit ช่วยในการเตรียมตัวเผยประสบการณ์ในการสมัครทุนแล้วก็อัปเกรดคะแนน IELTS ได้นะครับทักกันมาได้ที่ Line @7 @738gzdoj นะครับผมสามารถเตรียมตัวเอกสารไปเรียนต่อต่างประเทศทุกขั้นตอนเลยนะ คราวนี้เรากลับมาดูในหน้าเอกสารทุนนิดนึง เรามาเอาใจนักเรียนคนที่ไปเรียนต่อด้านกฎหมาย หลักสูตรตัวนี้มันเป็นหลักสูตรเป็น intellectual property หรือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับของ Munich Intellectual Property Law Center เป็นระดับปริญญาโทนั่นเองเนาะคุณก็จะรับสมัครเนี่ยช่วงนี้แหละจนถึงสิ้นกลางเดือนตุลาคมนะครับ ใครสนใจก็ทักมาเตรียมตัวกันได้นะครับ เรามาดูกัน curriculum ที่เขาเรียนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรียนแล้วสามารถมาเทียบ ให้ทางกตหรือกอของไทยนะครับนำมา เป็นวุฒิที่จะใช้ในการสอนผู้พิพากษาสนามจิ๋วสนามเล็กได้ต่อไปด้วยนะครับ หลักสูตรที่ใช้จะเป็นระยะเวลา 12 เดือนเนาะมันเป็นรายละเอียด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 เยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับอย่างนั้นเราจะไม่พูดถึงมากนะครับ เรามาดูนิดนึง ส่วนใหญ่ก็เป็น requirement ทั่วไปหลักสูตรนี้เรียนไปจากสูตรภาษาอังกฤษเนาะในเยอรมันก็ไม่ได้เรียนแต่ภาษาเยอรมันอย่างเดียวนะ เรียนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษก็มีนะครับ เรามาดู application form เนาะเขาบอกว่าให้กรอกข้อมูลตัวนี้อยากจะไปเรียนเทอมไหนอย่างสมมติ สำหรับนักเรียนที่จะไปทุน DAAD ของผมจะดูเป็นทุน DAAD คนที่ไปจ่ายเงินเรียนเองก็ได้นะ แต่ว่าของ DAAD เป็นเทอมปี 24 นะ 2024 ปีหน้า 23 24 เป็นปีหน้านะครับ โอเค เรากดเข้าไปดูแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็จะเริ่มแอปพลิเคชัน apply ต่างๆ ได้นะครับผม ก็ ดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าเขามีอะไรให้บ้าง admission requirement นิดนึงนะครับ เนาะวันนี้เราพูดกันพอหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนแล้วกันส่วนใครที่อยากจะสมัครทุนแล้วก็เตรียมไปเป็นนักเรียนทุนก็สามารถทักไลน์แอดหรือว่าทักทุกช่องทางที่เห็นได้นะครับติดต่อกันเข้ามาสอบถามข้อมูลแล้วก็มาเตรียมเอกสารเป็นนักเรียนทุนไปเรียนต่อนอกจากด้านกฎหมายแล้วก็มีสาขาอื่นที่ผมสามารถช่วยเตรียมตัวได้นะครับ อันนี้เป็นทางกฎหมายอย่างเดียวที่แนะนำให้ดูว่าที่ผมอาจารย์ต้อมกับสถาบัน Engfit ขอจากลาไปก่อนกับช่วงเรียนไปเที่ยวไปกับเมืองมิวนิกวันนี้นะครับ สวัสดีครับ